สวัสดีครับผมวันนี้ก็ เปลี่ยนซีล เพลาส่งสัญญาณ T ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับ อู้เอาซะเหนื่อยเลยครับพี่น้อง นี่ มันเป็นบูทแบบนี้ครับนี่ เป็นบูทแบบนี้ออกมา ซีลพลาสติกนะมันนี่ครับหัวกล่องกับโฟกัส ครับเห็นว่าแดงๆนี่แหละครับ ฉีกขาดอันเดิม เฮ็ดให้ เฮ็ดให้น้ำมันไหลออกมาครับนี่ ตัวนี้มันฉีกขาดครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วครับนี่ข้างนี้ เหลือข้างนั้น ครับโดยใส่แม่แรงดันออกครับตีแล้วบ่ออกแน่นแห้ง ครับใส่แม่แรงดันข้างนี้ทะลุข้างนี้เลย นะครับทั้งปีคือกัน ใส่แม่แรงทั้งพุ่น ดันออกมันจะเป็นบูทอยู่แบบนี้ครับนี่ มันจะเป็นบูทอยู่สิ อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ก็จะเป็นเพลาส่งสัญญาณครับเพลาส่งสัญญาณ สำหรับส่งไปดับ control ครับ วิธีตีออกนะครับวิธีตีออก ใส่ใส่เหล็กขออ้อยนะครับดัน ใส่แม่แรงนะครับใส่แม่แรงขนาดแนะนำเป็นสี่ตันหรือห้าตันขึ้นนะครับ ดัน นะครับ บูทครั้งนี้ผมเอา ที่แรกเอาอันแนวดูด ลูกปืนมาดูดบ่ออกครับพังไปแล้วตัวหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจอุดหูมันไว้แล้วใส่ ใส่เหล็กขออ้อยดันออกครับเป็นบูทยาวอยู่ครับนี่ ประมาณสองนิ้วแล้วครับ นะครับ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ครับ วิธีการคือสินะครับนี่ ดึงออกดันออกไปนะครับ ปีมันก็ออกไปทีละนิดทีละนิด นะครับนี่ เดี๋ยวหาแนวห้องก่อน ครับว่ามีเครื่องมือนี่โอ้เฮ็ดยากครับ นะ ว่าสิไปแลนไปหาสร้างก็ ไกลโพดครับจากนี้ยี่สิบกิโล ครับเธอสิแลนไปน้ำมันไฮดรอลิกหมดพอดี นะออกแล้วครับพี่น้อง ผมใส่เทคนิค เอาเหล็กคออ้อยนะครับเหล็กคออ้อยดันอีกข้างหนึ่ง นะครับดันข้างหนึ่งออกมา นี่ครับ มันจะเป็นบูทมันจะมีลูกปืน นะครับเป็นบูทอีกนะครับนี่ นะครับเป็นบูทตัวนี้ อันนี้บูทอีกนะครับ นี่ผมดึง ผมดึงอัน แม่แรงเว้ยบ่แม่น ผมดึงสิ้นสีแดงออกแล้วนะครับ นะ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ผมใส่แล้วข้างหนึ่ง เตรียมที่เอาใส่มุมนี้ขึ้นนะครับ เตรียมที่เอาใส่มุมนี้ขึ้น ขออภัยในความมืดเลยนะครับ หาเบิ่งในคลิป YouTube แล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ดเลยครับก็เลยต้อง ใส่วิชา ถามผู้ เพิ่นเคยมีประสบการณ์นะครับจากเสี่ยไร่อ้อยเสี่ยใหญ่เสี่ยเบียดพุ่นล่ะครับ อ่าเพิ่นบอกว่าตีออกเลย นะครับ แต่ผมลองตีแล้วตีบ่ออกก็เลยได้ใส่แม่แรง ดันออกเอานะครับประมาณนี้นะครับ มันก็สิเป็นเพลาส่งสัญญาณ ดึงออกมานะครับ ข้ามลากนี่แหละครับนี่หางลากของมัน นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการถอดตัวนี้แล้วครับ เอาเข้านะครับ ครับมาต่อจาก ของหันนะครับ อันนี้เอาออกมาแล้วข้างนี้นะข้างซ้ายนะครับส่วนข้างขวาก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับตีออกมาเนี่ย อันนี้มันสิอยู่ ตรงกลางครับ นี่อยู่กลาง แล้วมันสิมีตลับลูกตลับบูทอีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เล่นตัวได้นะครับนี่มันสิเล่นตัวได้แบบนี้ นะครับ สิประกับอีกสั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้ออกมา การใส่นะครับนี่ อันนี้มันเป็นสิ้นครับ หาซื้อได้ตาม ออนไลน์นะครับหรือร้านขายอะไรนะครับ สิ้นเพลาส่งสัญญาณ ที ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับอันนี้ของแท้นะครับ หาเอาของแท้ใส่นะครับเพราะว่า มันเป็นอะไร โดนๆสิห่างแล้วครับ Made in Italy นะครับ สั้นนี้แหละครับสามร้อยกว่าบาท อันเดียว ต้องสั่งมาสองข้าง ใส่ห้ามใส่ผิดข้างนะครับ เนี่ยเราสังเกตเบิ่งบูทตัวนี้ มันสิมี ด้าน ด้านหนากับด้านบางนี่ครับตีออกมา ให้ใส่เนี่ยมันสิมี สิ้นตัวนี้มันสิมีสองข้างครับ สิ้นส่วนนี้ สปริงอยู่ข้างใน นะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านทึบกับด้าน ปากอานะครับให้ใส่ด้านปากอาด้านนี้นะครับเพราะว่า มันตัวปากอาเนี่ยมันสิหน้าที่กันน้ำมันออกไปทางนี้นะครับ ให้ใส่จังซี่ แล้วก็ พอใส่ตัวนี้แล้วแล้ว แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับนี่ตัวนี้ บูท ครับ ครับ คันเราบ่มีเครื่องมืออัดนะครับไฮดรอลิกอัด ให้เราตีเข้าไปโดยโดยหาตลับลูกปืนเก่าหรือบูทที่ว่ามันสามารถเข้านี่รวมๆนะครับ ตีเข้าไปนะครับ เราอย่าหาอย่าเอาไขควงตีโดยตรงแบบ ของข้างๆนะครับเดี๋ยวซิ้นมันสิรั่วถึกซิ้นสีแดงนี่งานเข้าอีกนะครับ ต้องหาบูทที่ว่ามันพอดีกับ กับขอบเหล็กของมันนะครับ ตีอัดเข้าไปนะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะตีตัวนี้เข้านะครับ คันมัน ฝืดๆจังหน่อยเราก็หาโซเน็ก นะครับโซเน็กฉีดจังหน่อยนะครับรอลื่นแล้วก็ตีอัดเข้าไปอีกครับ สำหรับตัวนี้ คันบูทตัวนี้มันที่ถือขอบนี่ผมใส่ ผมใส่บล็อกเบอร์สามสิบสองครับ บล็อกเบอร์สามสิบสองมันจะพอดีกับขอบนี่เลยครับนี่ บล็อกเบอร์สามสิบสองตีอัดเข้าไปนะครับมันก็สิ ลงล็อกพอดีนะครับ ระวังตัวนี้นะครับนี่ขอบนี่อันตรายนะครับ นะคันมันเป็นแผลจังหน่อยมันก็ สิมีผลกับอันน้ำมันรั่วซึมได้นะครับ อ่าโอเคครับ ครับผมนี่นะ ตีอัดเข้าไปแล้วครับเนี่ย นะครับเรียบร้อยนะครับบล็อกเบอร์สามสิบสอง พอดีปุ๊บตีเขาอัดเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบนะครับประกอบนี่ เป็นบูทแต่ละข้างครับ นี่ครับเพลาส่งสัญญาณมัน นี่ นี่ครับ เหล็กทั้งแท่งซ้ำนี่นะครับเนี่ย เจ็ดพันแปดพันบ่แม่นสิฮอดหมื่นแล้วบ่ครับปานนี้ เป็นเหล็กสปริงครับ ความหนาก็สิประมาณ นิ้วหนึ่งนี่ละมั้งครับ จุดอ่อนของที่ห้าศูนย์หกศูนย์เลยครับ แล้วก็พวกที่ดีเก้าห้า นี่ครับ New Holland นะครับ New Holland พวกไทยเฟียดนี่ มีแต่แบบนี้หมดครับเนี่ย คันรุ่นใหญ่ก็สิอาจ ใหญ่ขึ้นนะครับตามกำลัง นะครับ นะ ตอนซื้อมาใหม่ๆนี่ของผมหักไปแล้วครับตัวหนึ่ง แต่แต่ว่ามันสิถูก ตัวนั้นซื้อเจ็ดพันกว่าบาทครับ โอเคครับเดี๋ยวสิประกอบเลยครับ ก่อนสิถอดตัวนี้ต้องเอาให้น้ำมันไฮดรอลิกออกให้หมดเด้อครับ ว่าซั่นไหลเหี่ยนะครับ ของที่ห้าศูนย์หกศูนย์นี่ประมาณสามสิบกว่าลิตรครับ อ่าโอเคเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็สิประกอบครับ การประกอบอ๋อลืมอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ การประกอบนี่มันสิมาส้นตัว ตัวแขนดึงข้างซ้ายนะครับ มันบ่สามารถ มันบ่สามารถเอาเอาเพลาส่งสัญญาณ ออกมาให้หมดได้นะครับมันสิต่ำตัวนี้แหละนะครับ คันเป็นไปได้ให้ถอด ถอดบูทตัวนี้ก่อนนะครับนี่ถอด แขนลากข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับแต่ผมถอดข้างนี้เพราะว่าน็อตมันขาดผมก็เลยได้ถอดเลย เอามาใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวสิได้ถอดออกนะครับแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนเสร็จแล้วพุ่นละครับ ครับผมอ่ามันนี่ก็ ตอนนี้ก็ ใส่อัดบูทเข้าแล้วก็ ใส่เข้าส่งสัญญาณเรียบร้อยครับอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับอ่าแล้วก็เอาหาง นะครับ หางดึง มาสอดเข้าตัวนี้ปุ๊บแล้วก็อัดบูทเข้าตามปกติครับ โอเคครับผม